Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem.
เดี๋ยวเลี้ยวเข้านี้เนาะ ถนนสุขุมวิทนครระยอง 35 ตลาดสตาร์ ตลาดผลไม้พระเครื่อง โรงแรมสตาร์และสตาร์ไอที บริเวณโรงแรมจะมีร้านค้า ร้านขายของ ตลาดและร้านอาหารพื้นเมืองเยอะเลยนะคะ สามารถออกมาเดินเล่นได้ค่ะ เดี๋ยวพอเราเลี้ยวไปทางซ้ายก็จะเป็นโรงแรมส่วนทางขวานะคะ จะเป็นตลาดสดเลยนะคะ
เขียนไนท์บาซ่า
โอ้มีไนท์บาซ่าด้วย
สตาร์ไนท์บาซ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆว่าทางฝั่งเลยโรงแรมไปเนี่ย ถ้าจะออกมาเดินเล่นเนี่ย มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นวงเวียนนางเงือกนะคะ มีร้านเป็นร้านสตรีทฟู้ด มีร้านสตรีทฟู้ดแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเนี่ย สตาร์พลาซ่าเหรอคะ
นู่นเป็นโลตัส
อ๋อ ด้านนี้เป็นโลตัส
อันนี้เป็นเนี่ยพลาซ่าทั้งหมด
อันนี้เป็นร้านเป็นพลาซ่าเป็นพลาซ่าต่างๆ โอเค ใจละ อันนี้เป็นอีกโรงแรมหนึ่งชื่อโรงแรม Star Hotel นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตลาดสดนะคะ ซึ่งจะเปิดยามเช้า เช้าๆก็สามารถที่จะมาซื้อของที่ตลาดสดนี้ได้เลย มีทั้งอาหารแห้ง อาหารสด ของกินนะคะ เยอะเลย
Not interested, no way, no thanks. Do you think that acting confident get you in? That's not the point.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองระยองนะคะ ซึ่งเป็นใจกลางเมืองระยองนะคะ ตรงจุดที่เราอยู่นี่เรียกว่าตลาดสตาร์นะคะ ซึ่งด้านหลังของเรานี่นะคะ ก็จะมีตลาดนะคะ เป็นมีตึกแถวที่เป็นการค้าขายนะคะ ส่วนถัดไปตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็น Star IT Center แล้วก็จะมีเป็นศูนย์การค้าของ Star นะคะ ส่วนด้านฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงแรมคือ Star Hotel นะคะ โรงแรมที่เรา เคยมาพักเมื่อนานมาแล้วนะคะ และ ตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ นี้ก็คือโรงแรมที่เปิด ปรับปรุงใหม่ เป็นโรงแรมที่ปรับปรุงใหม่นะคะ ก็คือ โนโวเทล ด้านนี้เป็นลานจอดรถของโรงแรมนะคะ ซึ่งลานจอดรถเนี่ยจะจอดได้ เป็นร้อยร้อยคันเลยนะคะ ส่วนการเข้าคอนเวนชั่นก็จะเข้าทางด้านนี้นะคะ และถ้าเราจะ ไปล็อบบี้เราก็จะต้องขับรถเข้าไปทางนี้ค่ะ ด้านที่เราเข้ามานี้นะคะ จะเป็นห้องประชุมสัมมนา ซึ่งจะมีหลายห้องมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมศรีสุนทร สุวรรณมาลีศรีสุวรรณเดี๋ยวเราไปดู ล็อบบี้กันจริงๆแล้วค่ะ
I'm riding high and it's just closer. Loving what I do and I know nothing gets me down, 'cause I can turn it round.
ด้านนี้ เขาจะเป็นห้องอาหารนะคะ วันนี้นะคะเขามี การประชุมค่ะ After Bar and Lounge นะคะ
I feel the goodness all around, all around, like whoa.
ที่เราจะพาไปดูก็คือ swimming นะคะสระว่ายน้ำฟิตเนส kids club แล้วก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ โดยเราจะต้องออกประตู
I'm feeling good now, feeling like a top-down summer.
จะเปิด 6 โมงปิด 2 ทุ่มนะคะ
I don't gotta try, I'm a natural stunner, hitting home runs like a baseball runner. Yeah, I just go up, never coming down, down.
อยากจะบอกว่าที่นี่นะคะ เขามี จุดรับประทานทุเรียนด้วยนะคะ ซึ่งคุณสามารถจะมานั่งทานกันตรงนี้ได้ค่ะ เข้ามานะคะ ด้านขวามือนี่นะคะ จะเป็น Kids Club ค่ะ Kids Club ก็คือ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ เด็กๆมาได้เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูมีตุ๊กตาต่างๆนะคะ มีบรรยากาศนี่ของ Kids Club นะคะ โอ้โห มีที่นั่งรอของผู้ปกครองนั่งเล่นของเด็กๆนะคะ นี่มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำเด็กนะคะ น่ารักมากเลย มีบรรยากาศของ Kids Club ค่ะ นี่โอเคนี่ค่ะ โอ้ยมีรูปอยากมีรูปเล็กๆเลยเห็นแล้วนะคะ โอ้ยน่ารักมาก มองเห็นบรรยากาศสระน้ำด้วย จาก Kids Club มานะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฟิตเนส center มีน้ำให้เราดื่มด้วยนะคะ มีลู่วิ่ง 2 อัน มีเครื่องโยก มีที่ปั่นจักรยาน มีเครื่องเล่นเป็นยก weight แถมมีห้องน้ำชายหญิงด้วย โอ้
That's how I know that I'ma get farther. Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa, I like it better when we all get loud. I feel the goodness all around, all around, like whoa,
ทั้งหมดจะมี 8 ชั้นนะคะ ชั้นบนเป็น Exclusive Lounge ชั้น 3 เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ชั้น 2 เป็นห้องประชุม และก็ชั้น 1 ก็จะเป็น ห้องอาหาร เป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำที่จอดรถค่ะ อันนี้คือชั้น 3 นะคะ จากลิฟต์มานะคะ เดินมาทาง ซ้ายมือหันหน้าเข้าลิฟต์แล้วก็จะมาเจอ สนามเด็กเล่น นี่ค่ะ สนามเด็กเล่น มีสนามเด็กเล่นเล็กๆนะคะ ให้เรามาเล่นดีจัง เข้ามาในห้องปุ๊บ เราจะมีที่เสียบ มีที่ กด service นะคะ มีไฟนี่ค่ะ ของเราอยู่ชั้น 4 นะคะ สังเกตลักษณะของอาคารจะเป็นรูปตัว Y ของเราอยู่ห้องนี้นะคะ ออกจากลิฟต์มาก็คือห้องนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ ด้านบนนะคะเป็นชั้นต่างๆ เป็นทำเป็นชั้น มีไมโครเวฟให้เรานะคะ นี่มีตู้เย็นนะคะ ด้านในก็ไม่มีอะไรให้เราเอาไว้แช่นะคะ และนี่มีอ่างล้างมือ ให้เราด้วยนะคะ มีน้ำให้เรา2ขวดนะคะ มีแก้ว2ใบ แก้วน้ำ ใสแล้วก็แก้วกาแฟ2ใบ มี พวกเครื่องกาแฟพวกนี้เอากลับได้เลยนะคะ ส่วนในลิ้นชักนะคะเดี๋ยวเปิดดูก่อน ลิ้นชักไม่น่ามีอะไรนะคะ โอเค ลิ้นชักไม่ลิ้นชักมีกาน้ำร้อนแล้วก็ถังน้ำแข็ง อันนี้เป็นห้องสามารถจะ connect ได้นะคะ connecting room ที่วางของนะคะ ด้านนี้เป็นที่วางของด้านล่าง ก็เอาไว้สำหรับวางรองเท้านะคะ อันนี้ดึงมา อันนี้เก็บของได้นะคะ โอ้ คล้ายๆคอนโดเล็กๆนะคะ อยู่ได้หลายวัน อันนี้เป็นลิ้นชักไม่น่ามีอะไรนะคะ และนี่เป็นทีวีขนาดใหญ่มาก ขนาดใหญ่มากเลยนะคะ มีโต๊ะสำหรับทำงาน ให้1อัน มีโซฟานะคะ ให้เราได้นั่ง และนี่ก็เป็นเตียง เตียงนี้จะขนาด6ฟุต standard นะคะ ด้านนี้กระจกให้เรานะคะ โห ยาวจนถึงนี่เลย อันนี้เป็นเซฟนะคะ เป็นเซฟให้เรานะคะ ส่วนด้านนี้เป็นที่ใส่ถุงใส่ผ้าสำหรับไปซัก แล้วมี ที่ขัดรองเท้า ที่ใส่รองเท้า ด้านในนี่นอกจากที่เป็นชุดให้เราไปว่ายน้ำแล้วนะคะ มี เป็นที่รีดผ้ากับเป็นเตารีดให้เรา มีที่แขวนผ้ารองเท้าให้เราใส่2ชุดนะคะ อันนี้ควบคุมอุณหภูมิได้ ตรงนี้นะคะเราสามารถสไลด์ ปิด เป็นห้องได้อีกห้องหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันหน่อยว่าห้องน้ำเป็นยังไงค่ะ เพราะว่าเขาสไลด์แล้วด้านออกมานี่ก็จะเป็นครัวกับเป็นห้องน้ำโอ้ห้องน้ำเข้ามาโอเค สะอาดสะอ้าน ด้านล่างนี่มีไดร์เป่าผม ด้านนี้มีอ่าง มีที่ล้างมือนะคะ ด้านนี้เป็นกระจกมีที่เสียบปลั๊ก มีแก้วน้ำให้2ใบ มีทิชชู่ มีอุปกรณ์ แปรงสีฟันที่โกนหนวด หัวกุมผมนะคะ มีผ้าขนหนูให้2ผืนใหญ่ 2ผืนเล็ก แล้วก็ผ้าเช็ดมือ มีถังขยะ โถส้วม มีที่ฉีดอย่างนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ฉีดโถส้วมเป็นให้เราได้ควบคุมตรงนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ เป็นห้องอาบน้ำนะคะ สะอาดสะอ้านเรียบร้อย นี่ก็ครบครันนะคะ เรียบร้อย ถือว่าอุปกรณ์ครบครันสวยงาม ห้องสวยงามค่ะ และที่นี่ก็คือ โนโวเทล ระยอง สตาร์ คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ นะคะ ซึ่งห้องของเขานะคะ เมื่อกี้เราได้ไปสอบถามทาง reception แล้วนะคะ ทางน้องที่ front อ่ะก็ได้บอกว่าห้องเนี่ยมันจะมี3แบบประเภทที่น้องได้แจ้งนะคะ ช่วงนี้ที่เรามาอยู่เนี่ย ในช่วงกรกฎาเนี่ย ก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นก็คือห้องที่เราอยู่ที่เราเห็นของเราเนี่ยก็คือ Standard จะอยู่ที่ราคา 2,290 บาทนะคะ ถัดไปก็จะเป็นห้องที่เรียกว่า Superior Superior เนี่ยก็จะเพิ่มมาอีก 500 บาทเป็น 2,790 คือลักษณะห้องก็จะใหญ่กว่านี้นะคะ และอีกระดับหนึ่งขึ้นไปก็คือห้อง Deluxe นะคะ ซึ่งห้อง Deluxe เนี่ยก็จะเพิ่มอีก 1,000 บาท ซึ่งห้อง Deluxe เนี่ยเขาก็จะมีอ่างอาบน้ำนะคะ เพื่อนจะจองนะคะ ก็แนะนำว่านอกจากที่จะเช็คกับทาง Agoda หรือ Booking หรือว่า Trip.com แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆโทรมาที่โรงแรมนะคะ เพราะตอนแรกเราดูที่ Agoda เนี่ยจะแพงกว่านี้นะคะ ประมาณ 2,700 แต่พอเราโทรมาเนี่ยห้องแบบ Star Room Type เดียวกันจะเหลือแค่ 2,290 เองนะคะ ก็เป็นทริคเล็กๆสำหรับเพื่อนๆค่ะ และเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอื่นๆ แล้วก็ดูอาหารเช้ากันนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นสตาร์ซอย 8 นะคะ เป็น night bazaar กลางคืนถ้าเราออกจากโรงแรมมาเราก็มาเดินเล่นแถวนี้นะคะ มีของกินของใช้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารท้องถิ่น street food เสื้อผ้า เครื่องประดับ แล้วก็น่าจะต่อรองราคาได้ด้วยนะคะตรงนี้
มีทุกวัน
มีทุกวันเลยเนาะกลางคืนนี่เริ่มมาตั้งแล้วนี่ค่ะ นี่เป็นเวลา บ่าย 3 โมงก็เริ่มมาตั้งแล้วนี่ตลาด
เนี่ยสตาร์ไนท์บาซ่า มีร่มเลย
สตาร์ไนท์บาซ่าซึ่งก็ไม่ห่างจากโรงแรมเราโรงแรมเราก็ข้ามไปนิดนึงก็ถึง นี่ เห็นไหม ห้องอาหาร เช้าของเขานะคะ มีน้ำส้มให้บริการด้านหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน โอ้ บรรยากาศอ่ะ มาดูซุ้มแรกกันก่อนดีกว่านะคะ ซุ้มแรกนี่เป็นอาหารญี่ปุ่น ซูชินะคะ มากิไข่ม้วน ปูอัด ขิงดองสาหร่าย โซบะกิมจิอยู่นี่ค่ะ และนี่ก็สาหร่ายเย็นนะคะ เดินเข้ามาด้านในนี้ก็คือเป็นที่ที่เขาเอาไว้ทำสดๆเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นโบโรน่าหมู โบโรน่าไก่มีชีสต่างๆ มีสลัดผักอัน 6-7 อย่างเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำสลัด dressing อยู่ข้างหน้าจะมี อันนี้เป็นน่าจะเป็นอุปกรณ์ของซุปมิโซะนะคะ มีสาหร่ายนะคะ อันนี้เป็นหมูตุ๋นซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ดูนิดนึง โอ้ เป็นซุปนะคะ ถัดไป table ตรงกลางนี้มาเริ่มที่อันแรกเลยก็คือ ไข่ลวกนะคะ ไข่ลวกก็น่าจะเป็นไข่ออนเซนประมาณนี้ อันนี้ไข่ต้ม ไข่ดาวแบบสุก ไข่ดาวแบบดิบ มีเบคอนแบบเป็นเบคอนหมูนุ่มกับเบคอนหมูกรอบ มีไส้กรอก มีแฮมไก่ มีแฮมหมู มีผักย่างด้วย ถั่วอบ อันนี้เป็นอะไร อุ้ยน้ำเต้าหู้ มีอุปกรณ์น้ำเต้าหู้นะคะ ต้มจับฉ่าย โอ้โห นี่นะคะ ด้านนี้เป็นอาหารไทย มีข้าว มีผัดซีอิ๊ว ซี่โครงหมูตุ๋นด้วยค่ะ เดี๋ยวขอตักหน่อยนะ อันนี้ไม่ค่อยเคยเห็นที่ไหนนะคะ นี่ ซี่โครงหมูตุ๋น โอ้โห ดีมาก ผัดผัก ข้าวต้มหมู นี่ดูข้างในข้าวต้มหมู ขอส่องหน่อย โอเค อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว ด้านนี้เป็นซาลาเปาละมั้งนะ หมดแล้ว โอเค ขนมจีบ เป็นขนมจีบนะ อันนี้ซาลาเปาไส้ถั่วดำนะคะ อันนี้เป็นจาน มาดู station นี้ นี่มีเป็นชาต่างๆนะคะ จะเป็นอันนี้ strong อันนี้เป็นโกโก้ แล้วก็มี English น่าจะ hot chocolate โอ้โห มีช็อกโกแลต แก้วเล็กด้วย อันนี้เป็นน้ำร้อน มีกาแฟนะคะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นพวกซีเรียลต่างๆ มีนม มีโยเกิร์ต มีผลไม้ ต่างๆนะคะ มีหลายชนิดเลยนะคะ โอ้ เป็นพวกขนมปังนะคะ แล้วก็แยม อันนี้ขนมปัง English breakfast มีทาร์ตไข่ เค้กกล้วยหอม อันนี้น่าจะเป็น raisin นะคะ อันนี้ก็เป็นครัวซอง ส่วนด้านในตู้ก็จะเป็นไส้ถั่วแดงกับไส้เผือกนะคะ ด้านบนก็เป็นขนมปัง homemade ส่วนด้านในน่าจะเป็นขนมปังสไลด์นะคะ ครบครันค่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศหน่อยนิดนึงนะคะ Station สุดท้ายนะคะที่เราลืมนะคะ ก็คือน้ำดื่ม น้ำต่างๆ มีน้ำดื่ม น้ำผสมผลไม้นะคะ น้ำฟิวชั่น น้ำสับปะรด น้ำฝรั่ง น้ำส้ม นมสด และนี่มีนมสดไขมันต่ำนะคะ นี่นะคะนี่ได้ซุปมิโซะมาแล้วก็ได้ไข่ลวก ได้ผักสลัดต่างๆมา อันนี้มื้อจานแรกก่อนออเดิร์ฟเดี๋ยวจานถัดไป